นี่พี่จะท้าสอนจุกเด็กด่านนี้ทุกคน ถ้ามันไล่นะไม่ไล่วะ อ่ะดูนะ ได้กี่รอบ หนึ่งรอบ รอบเดียว แต่พี่จะเอาอีก อ๋อชักเลย
โดนแล้ว จิ้มเรียบร้อย
มา ไม้หมู
ผมอยู่ซ้ายบน
ไม่มีกั้นเหรอ โอ้โห แม่งไม่กลัวไม้เลย อยู่พี่ไม้หมู ล่าง ไม่มีกั้นเว้ย ได้อยู่ ไปกลาง ซ้ายบน เฮ้ยมีคนเหรอซ้ายบน
ใช่พี่
มันจะเลี้ยวแล้วล่ะ เลี้ยวจริง
ผมเล่นซ้ายบน
เอาพี่เอาพี่เอาพี่เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จริง
ไม่เอาไหมเข้ามิดไปนะ มาหาพี่นะ พี่ปลาร้าลงล่าง
บ้านใหญ่
กุ้งก็ปั่นขวาบนนะเนี่ย
ไล่ต่อไล่ต่อไม้หมู เฮ้ยไปขวาไปขวาไปขวาเอ้ยไม่ไล่ต่อไล่ต่อไล่
เราซ้ายบน
ซ้าย
ต่อไม้หมู
ซ้ายบนได้เยอะไหมอ่ะ
ปั่นเครื่องนั้นไปเลย
บนหมดเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
ปิงเหรอวะหรือไง
บ้านใหญ่เสร็จแล้วเหรอ
บ้านใหญ่เสร็จแล้วเมื่อกี้เนี่ยเครื่องแรก
บนสามเครื่อง ลงล่างไปเลยเดี๋ยวผม99ซ้ายบนไว้
น่าจะเอาพี่สุด ล้ม
ซ้ายบน99กลับพี่นิว
โอเค
กลับพี่นิว เอาพี่นิวนะจิ้ม ปล่อยให้
มีมือถืออยู่ เฮ้ย
ไม่โดน
มันอะไรไม่รู้ผีอะ ทิ้งเลย
หาผมหาผมหาผม ไม่รู้ข่าวหรือเปล่าพี่
ทัน
แขวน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  มี perk มี perk ภารกิจ
อ่ะล็อกประตูด้วย
ไปเครื่องติดพี่ไปเครื่องติดไปเครื่องติดไปเครื่องติดจิ้มไปเครื่องติด
โอเคโหล็อกไม้ล็อกยาว
หายล็อกแล้วพี่หายล็อกแล้วหายล็อกแล้วหายล็อกแล้ว
ๆโอเคโอเค
กุ้งจิ้มเข็มนะ
แต่ว่าเมตรนั้นผมเล่นไปแล้วอ่ะ
พี่เห็นไม้อยู่อ่ะ อีกบ้านอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้อยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่
หน้ากลางพี่หน้ากลางหน้ากลาง
ซ้ายล่าง อ๋อ
ระวังโนวันนะเปิร์กไม่ครบ ผมเปิดให้พี่ผมเปิดให้
ล่างใช่ปะเดี๋ยวพี่ไปลงล่าง balance ผ่านปะวะ
กำลังเปิด
ปึ๊บอ่ะเดี๋ยววนก่อนก็ได้
มาเปิดซ้ายแล้วพี่เปิดซ้ายบนให้ละซ้ายบนให้ละ
เฮ้ย โอ้ล้มว่ะเออ วันจริง
โอ้โหนี่ไง
50
ส่งซ้ายได้ส่งซ้ายได้
เฮ้ยหลุดนะถ้าบล็อกหลุดถ้าตีอะหลุดเลย
ไม่
โอเคหลุด วิ่งยาว
ตรงเข้ามาใหญ่มาเลยได้ป่ะพี่ได้สองคน
ได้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  นี่ balance อะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนแล้วพี่โดดออกเลย
โอ้โหเลยมันเลยไปแล้ว
โดดออกใช่ป่ะโดดออกจิ้ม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  จิ้มสองนะจิ้มสอง
มันจะได้ด่านใหม่เนี่ย ปกติมันต้องยัดเยียดเราไม่ใช่เหรอวะ แค่มีคนในตี้สักสองสามคน
<chuckles> พี่นิวอีกแล้วเหรอ
อืม ใครดูกล้องอ่ะ
อ๋อถ้ามีเพื่อนดูกล้องเราจะเห็น killer เดินอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ดีปะพี่ว่าดีนะ
โห อ้าว พี่นิวไปทำอะไรเขา
วันนี้ ล็อกบ้านฟ้า
ปั่นวัดแหละ
ไล่ทำไมล็อกบ้านฟ้า เฮ้ย เฮ้ยไล่อย่างนี้เลยเหรอ ขุมบ้านป่าขุม
ใจเอ๋พี่นิว
ไม่เป็นไร ที่มีบาลวย
แต่ว่าเล่นได้เล่นได้เล่นได้
เฮ้ย
เล่นเลย
ไม่ได้แล้ว ไม่ติด อ่ะพี่ล้มว่ะ เอาติด
ขวากลางบ้านเล็กแล้วก็ ซ้ายล่าง
พี่ขอกลาง
ที่กุ้งเห็นอยู่ตอนนี้
โอ้ยติด ขวาบน มันดัก บอกอะไรพี่อ่ะ ไม่ได้ไม่ไล่มันเป็น DLC ป่ะ
มันมีแบบ Battle Pass ด้วยนะให้เก็บชุด
อ้าวเต๋ง
ไป
หมอเต๋ง
ดูช่องโรคจิตครบปีแล้วครับ
อุ้ยเสียวดูช่องล็อกจิตครบปีดูใช้คำ ไม่มีใครโรคจิต สเต็ป snowman ไม่รู้เหรอพี่เป็นนุชหิมะมาก่อน มีลุกใช่ปะ
มีลุกค่ะ
โอเค ออกเลยก็ได้ในการนี้มีตอนนี้ พี่จะตาย อ้าว balance ล่ะ ตายเพราะ balance ตัวเอง แท้ๆ ออกคนเหรอ
เนหรือเปล่า เสียง
เม วิน เดี๋ยวพี่ลากลงล่างให้
มีเครื่องนี้
เฮ้ยติด
เหมือนเล่นพับจีอ่ะ ก็มันเป็นชุดพับจีไงเธอ เพชรปั่นตรงบ้านเล็ก
เอาทำไมต่อยอ่ะ
น้องปั่นอยู่บ้านเล็กเด้อ
โอ้ LT จบละ
บล็อก
นี่ไงบ้านเล็ก ตรงนี้ใช่ไหม
จะมาบ้านเล็ก
ไม่เอาไม่โดน พี่เป็นดัก
พี่จะติด speed แล้วนะ
ฮึบ ฮึบ ไม่สนใจพี่หรอก
ไปแล้วจ้า
อุ้ยเขาไม่เอาหนูเลยเขาเอาพี่ใจเดียวเนี่ย
พี่บอกว่าไอ้นี่อ่ะ มีแลกเฟส เอามันก่อน
ลาออกก่อนเนาะ เอ้าผี
อุ้ย
ยอมให้ซอมบี้ต่อย ไม่เสียชื่อ
อุ้ยเจ็บผิว
โอ้โห มายันเครื่อง
เออไม่เป็นไรหรอก มันไม่ตามกูหรอก
แต่ยากนี่ โอ้แบน
เดี๋ยวตายยากแพ้อะไรกูยังไม่เคยแตะเลย
มันมาเลย
แอบไว้แอบไว้ไปเลย
แอบกูบ้าแล้ว
ไปที่อื่นเดี๋ยวมีคนปั่นให้เดี๋ยวปั่นตรงนี้ให้ ไปที่อื่นเล่นแบบนี้ ในบันฟ้าไม่มีไม้นะ เล่นแล้ว
ดูเลยนะแบน
เอาดิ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 เร็วเร็วเร็วเอาดิ
ใช่ปั่นเลยสบายสบาย
บน บนกลาง
ง่ายๆไอ้แบนเป็นรอบเป็นเสา
เขาเสียง
เออต่อยทำไม
กลาง เป็นแรก
เอาอีกคนเขาอยู่ใกล้ๆพี่แบนไหมอะ
นิววิ่งนู่นไปไกลแล้ว
น่าจะอยู่ใกล้พี่แบนนะ
พี่แดน
มันจะไม่มีใคร
น้องเค้ก
นิวอยู่ขวาล่าง
ช่วยเลย ค่ะ
ไม่มี
พี่นิวล้ออ่ะพี่นิวล้อ
เป็นต่ออยู่
ก็พี่แบนก็ถูกแล้ว
ขวากลาง
มินได้เรียกว่าอะไร
พี่แบนพี่แบน
แค่อย่าไปไกลมาก
ไม่ไกลพี่โอ้ย
ทานวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยประตูน้องเค้กอะเข้ามาเลยไปรอที่ประตูเลยหลบแท้ดีๆ
พี่อยู่ไหนล่ะคะ โอ้โห
โอเค
โอเค
ที่บล็อกให้โอ้โหทะลุ
โอ้ย
ตัวมันซึม ตัวใหม่เป็นไงตัวใหม่ ได้อยู่ ไม่ค่อยเจอเลยเจออยู่แหละแต่ยังไม่บ่อย เฮ้ยไม้ โอ้โห
นิวจะล้มเหรอ
ล้ม มีของตก มิดเลย เฮ้ย หลง ผีก็หลง เฮ้ย Balance ใช้ไม่ได้โอ้
มันยังสูงไม่พอ
เออ
เครื่องพี่นิว
เวทีนี้ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> จะ balance ตรงไหนได้
ไม่มีแล้วมั้งแมปนี้
เมื่อยไหม เมื่อยไหมหย่อย ถังไม้เมื่อยไหม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นิวอย่าเพิ่งล้มอีกสองเครื่อง
อ้าวทิ้งเลย เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลย
โอ้ต้องอ่านโดนตันตรงล้มตรงนี้ด้วย อ้าว มีบล็อกได้ ตรงนี้ ไม่ได้ ก็ที่เดิมนี่หว่า โดด
<laughs> พี่นิวจุกอยู่ในบ้านใหญ่ใช่ไหม
ข้างนอกละหน้าประตูเลย
โอเคโอเค
กระหย่อยพี่ว่ายากแล้วล่ะนี่เลยตามคนเลยละกัน ไปอย่างนี้ด้วยไม่ไหวด้วยไปสามเครื่อง ตอนที่สองเมื่อคืนดูกันไปตอนนึงแล้ว
ภาคหนึ่ง
ใช่แบนไม่เคยดูไงพี่พาแพนแบนดู
ตัวใหม่แหละ
อุ้ยมันมี skin อะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะ เติมตังของจริงนะเนี่ย
ตามพี่นิวอ่ะ
ทุกตัวเลยปะ
อีกแล้ว
มีแลกเฟสอย่างเงี้ยละ ลงไม่ค่อยดีหรอก ไอ้ตัวนี้มันอยู่ในหนังปะ หน้ากากเนี้ย มันพังไม้ไวเลย มันใหญ่ เข้าประตูไป ตามไปได้ไหมอยากเข้าไปอ่ะ อุ้ย
อะไรพี่
มันออกมาเลยทันทีอะมันรู้ได้ไงว่าอยู่หน้าประตูอ่ะ โห บัตรลัด บัตรลัด ท่องไว้บัตรลัดขึ้น ท่องไว้ท่องไว้แล้วมี balance
อย่าลืมใช้
ใช้แล้ว
โอเค
ท่องไว้ว่าผีทิ้งท่องไว้
เข้าประตู
มานี่แหละ
เดี๋ยวต้องดึงเอง
ใช่อยู่บ้านใหญ่ ไม่มา
กลับหรอ
ไม่รู้ ออกอยู่บ้านใหญ่พังประตูอยู่ผมแม่งพังทุกรูเลย แล้วอยู่พี่บ้านใหญ่ที่มี balance
โอเค
ทิ้งแล้วยัง
ทำทำไมวะ
ไปเครื่องยังอยู่กับพี่อุ้ยลมมะเนี่ย ไม่ล้มไม่ล้มมีคนดูกล้องให้สวย
ใช่ใช่
มาละเปิดก่อน
เฮ้ย
มาดิมาได้ปะน่ะ โอเค
คุณอ่านล่ะอ๋อ